ช่วงนี้มาติดตามปากท้องกับคุณนันทินีรายละเอียดนะคะ ตอนนี้สภาพเศรษฐกิจนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องของการเมือง
ค่ะ
แน่นอนว่ากระทบกับสภาพเศรษฐกิจ
ค่ะ
ทางออกทางหนึ่งที่เราจะช่วยตัวเองได้ก็คือเรื่องของการออมเงินนะคะ ที่เราเองจะต้องมีวินัยอย่างสูง แต่ที่ผ่านมาก็พบว่าค่าเฉลี่ยการออมเงินนั้นน้อยลงก็คือคนไม่ค่อยจะออม
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางคนไม่มีเงินออมเลย
ใช่ใช่ใช่
นะคะตรงนี้ทำยังไงดีคุณนันทินีหลายฝ่ายเขากังวลยังไงกันบ้างคะ
ก็อยากให้เริ่มต้นปลูกฝังกันตั้งแต่วัยเด็กนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็วันนี้จะพาไปดูกิจกรรมการออมเงินของน้องๆชั้นประถมที่โรงเรียนวัดดวงแขด้วย
ค่ะ
น่ารักมากนะคะคุณพรวดีคะ
ค่ะ
ค่ะ
บางคนมีเงินออมของตัวเองแล้วก็สามารถที่จะนำเงินเนี้ยไปซื้อพวกอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนในช่วงที่เปิดเทอมช่วงที่ผ่านมาด้วยตัวเองโดยไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
ในปัจจุบันนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าเด็กนักเรียนรุ่นใหม่ค่ะมีพฤติกรรมการใช้เงินเก่งขึ้นนะคะรวมไปถึงค่านิยมทางวัตถุหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆด้วยทางที่ยังหารายได้ไม่ได้นะคะซึ่งก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่มีภาระการเลี้ยงดูมากขึ้นค่ะนี่จึงเป็นที่มาของโครงการเด็กดีมีเงินออมของโรงเรียนวัดดวงแขนะคะที่มีเป้าหมายให้เด็กนักเรียนตระหนักถึงการออมและการใช้จ่ายเงินอย่างถูกต้องค่ะ ในชั่วโมงโฮมรูมของทุกๆเช้านะคะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณครูประจำชั้นกับนักเรียนแต่ละห้องจะพบปะพูดคุยกันค่ะก่อนที่นักเรียนแต่ละคนจะเดินเข้าแถวมาฝากเงินออมประจำวันกับคุณครูนะคะและจดบันทึกว่าวันนี้ฝากเงินไปแล้วกี่บาท น้องกิฟต์นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หรือว่าป.4 บอกว่าฝากเงินออมมาตั้งแต่เรียนชั้นป.1 นะคะวันละ 40 บาทพอขึ้นชั้นป.2 คุณพ่อคุณแม่ให้เงินมาโรงเรียนวันละ 70 บาทน้องกิฟต์จึงมีเงินออมมากขึ้นค่ะเป็นวันละ 60 บาทส่วนที่เหลืออีก 10 บาทก็เก็บเอาไว้ซื้อขนมตอนพักเที่ยงแต่ถ้าเหลือก็จะหยอดกระปุกออมสินที่บ้านนะคะ และเมื่อขึ้นชั้นป.3 และป.4 ทางบ้านให้เงินมาโรงเรียนเพิ่มขึ้นทำให้มีเงินสำหรับการออมมากขึ้นด้วย แล้วพอมาป.4 ก็
100
100 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันหนึ่งหนูเอาตังค์มากี่บาทลูก
140ค่ะ
หนูแบ่งตังค์ใช้ยังไงคะ
ส่วนหนึ่งก็หยอดกระปุกส่วนหนึ่งก็กินขนม
กี่บาทลูกกี่บาท
หยอดกระปุกวันละ20 บาทกินขนมวันละ15 บาทบางครั้งก็10 บาท
แล้วที่เหลือก็จะเอาไปทำอะไรเอ่ย
หยอดกระปุกค่ะ
แนวคิดการออมเงินนะคะก็บอกว่ามาจากคุณพ่อคุณแม่และคุณครูเป็นผู้สอนค่ะและตอนนี้ก็มีเงินออมที่ออมตั้งแต่ชั้นป.1 กว่า 30,000 บาทแล้วนะคะบางครั้งก็นำเงินออกไปให้กับที่บ้านใช้ซื้อของบ้างส่วนเงินที่หยอดกระปุกออมสินก็นำออกมาใช้ซื้อของส่วนตัวในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนเช่นกัน
ไปหลายอย่างค่ะ
อะไรบ้าง
เสื้อผ้านักเรียนกระโปรงนักเรียนแล้วก็รองเท้านักเรียนแล้วก็ถุงเท้า แล้วก็เครื่องเขียนแล้วก็สมุดค่ะ ชอบ เพราะว่าเก็บเงินเอาไว้ได้ใช้ ไว้ตอนลำบากก็เอามาใช้ พ่อแม่ไม่สบายก็เอามาซื้อยาอะไร
อาจารย์หัวหน้าโครงการเศรษฐกิจพอเพียงบอกว่าโครงการเด็กดีมีเงินออมเริ่มดำเนินการมาอย่างจริงจังในปี 2554 ค่ะนักเรียนกว่า 300 คนในโรงเรียนนี้มาจากครอบครัวที่หลากหลายนะคะส่วนใหญ่ก็ยากจน การออมของแต่ละคนนะคะก็มีตั้งแต่วันละ 2-3 บาทไปจนถึงวันละ 200 บาทค่ะ
ทุกสิ้นเดือนนะคะธนาคารเขาจะมาที่โรงเรียนเลยเอาเจ้าหน้าที่มารับฝากซึ่งแต่ละวันคุณครูฝากเงินรับฝากเงินกับเด็กเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะเก็บไว้อาจจะเก็บไว้ที่ ห้องผอ.ที่มีเซฟอะค่ะเก็บไว้ พอสิ้นเดือนธนาคารมาเราก็จะรวบรวมตัวนี้ค่ะแต่ละห้องรวบรวมไปเราจะมีที่เก็บเป็นถุงๆรวบรวมแล้วก็ให้กับธนาคาร
ประมาณสัปดาห์แรก
ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดวงแขระบุว่าสาเหตุที่โรงเรียนต้องเข้ามาช่วยดูแลการออมของนักเรียนเพราะว่าที่ผ่านมาการออมด้วยตัวนักเรียนเองที่บ้านไม่ค่อยสำเร็จนะคะและผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่มีเวลาดูแลด้วยทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนตื่นตัวกับการออมโรงเรียนจึงมีกิจกรรมส่งเสริมด้วยค่ะ
สิ้นภาคเรียนเนี่ยคุณครูจะสรุป แต่ละห้องเลยเด็กจะมากจะน้อยเราไม่เป็นไรเราต้องการให้แต่ละห้องเขากระตือรือร้นไม่คำนึงถึงยอดเก่าว่าของเก่ามีเป็นหมื่นแล้วอุ้ยถ้าคนจะมาออมให้เยอะๆจะไปสู้เงินหมื่นได้ยังไงแต่อาศัยว่าเด็กเขาออมสม่ำเสมอแล้วก็มียอดก็จะมีรางวัลให้เป็นการกระตุ้นเด็กก็ยังต้องมีของรางวัลนะเนาะ
เรื่องของการออมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญในปัจจุบันนะคะเพราะว่าประธานอำนวยการสถาบันคีนันแห่งเอเชียค่ะบอกว่าตอนนี้หนี้ภาคครัวเรือนของไทยนี่สูงถึง 82.3% นะคะคิดเป็นมูลค่าประมาณ 9,800,000 ล้านบาทค่ะนอกจากนี้ยังพบว่าประชากรไทยนับ 10 ล้านคนนะคะมีปัญหาเรื่องการออมเงินค่ะ สถาบันคีนันแห่งเอเชียรายงานว่าประชากรไทย 16-19 ล้านคนแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะคะคือกลุ่มที่เริ่มตระหนักด้านบริหารการเงินแต่ว่าไม่มีความรู้มากนักส่วนอีกกลุ่มนะคะไม่มีความใส่ใจแล้วก็ไม่คิดหาความรู้ในเรื่องดังกล่าวด้วยโดยบุคคลที่เสี่ยงต่อการก่อหนี้มากที่สุดมี 3 กลุ่มค่ะก็คือเกษตรกรกลุ่มคนทำงานอิสระหรือว่ารับจ้างและนักศึกษาค่ะ
นักศึกษา ม.ปลาย
ค่ะ
ซึ่งยังไม่เท่าไหร่นะยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่มีปัญหาแล้วมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
นะครับไม่มีรายได้แล้วก็ชอบใช้จ่าย
อ๋อ
หนักที่สุดคือ นักศึกษามหาวิทยาลัย
ค่ะ
ไม่มีรายได้เลยใช้สะบั้นเลยนะใช้แบบไม่มีหูรูดเลย
อืม
กลุ่มนี้ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งซื้อทั้ง
ค่ะ
ทุกอย่าง ทั้งที่ไม่มีรายได้
ค่ะ
นะครับ
สถาบันคีนันแห่งเอเชียก็ได้สำรวจภาวะการก่อหนี้ทั่วประเทศนะคะ โดยบอกว่าพื้นที่ที่มีปัญหามากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะ เพราะว่าใกล้กับเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะคะ พูดถึงเป็นสังคมในยุคบริโภค เขาเลยบอกว่าจริงๆ
ค่ะ
ถ้าจะแก้ปัญหาน่ะก็ควรเป็นหลักสูตรซะ ถ้ามานั่งแก้ปัญหาว่าจะแก้นี่ยังไงกันอยู่ มันเป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะคะ
ค่ะเคยไปคุยกับนักวิชาการแล้วก็พวกนายแบงค์นายธนาคารเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าการออมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะว่ามันต้องหักห้ามใจสำหรับคนที่ชอบใช้จ่ายนะคะคุณผู้ชมออมง่ายๆ
ค่ะ
10% ของรายได้
อืม
นะอย่างเช่นมีเงินเดือน 10,000 บาทก็หักไปเลย
ค่ะ
10%
ค่ะ
นะคะหรือไม่ก็จะมากกว่านั้นก็ได้ไม่ว่ากันแต่ว่าถ้าอย่างผู้หญิงอย่างเราอย่างเงี้ยชอบเก่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ฝากไปแล้วก็ดึงออกมาใช้อีกอะทำยังไงดี
ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบว่าอุดจมูกไว้เลยใช่ค่ะระเบิดตัวเองไปเลยห้ามใช้
ใจแข็งต้องใจแข็ง
ใจแข็งกับของเซลล์ไม่ได้
ตังค์ ใช่สมมติว่าใช้ตังค์วันนี้ 2,000 ใช่ไหมคะต้องกลับบ้านไปแล้วก็หักเงินออกจากกระเป๋าตัวเองอีก
ค่ะ
ค่ะ
200 เป็นค่าชดเชย
ค่ะ
อ๋อ
จากนั้นเนี่ยไอ้เงินก้อนที่ออมไว้เนี่ย 10% 20% อะไร 30% ของเราเนี่ยไปแบ่งอีก4บัญชีนะโหดมากบัญชีแรกคือบัญชีฉุกเฉิน SOS ค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เผื่อว่าเจ็บป่วย
อืม
อ๋อใช่ใช่
อะไรอย่างนี้นะก็เอาอันนี้ไปใช้
ค่ะ
ค่ะ
บัญชีที่2คือออมระยะสั้นถึงกลาง
อืม
ค่ะ
เผื่อแต่งงานนะมีเหตุอันควร
นั่นระยะสั้นใช่ไหมเรื่อง
ค่ะ
ใช่ระยะสั้น
แต่งงาน
<laughs> ระยะยาวค่ะอันนี้ก็คือบัญชีที่ต้องลืมมันไปเลยทิ้งๆไปเลยก็คือออม
ค่ะ
อืม
ไว้เรื่อยๆเผื่อว่าเกษียณแล้วตกงานไม่มีรายได้หลังจากนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คะและบัญชีที่4คือบัญชีเพื่อการลงทุน
น่า
อ๋อต้องลงทุนด้วยเนาะ
ใช
ค่ะค่ะเดี๋ยวนี้
่
ให้มันมีกำไรงอกเงยออกมาบ้าง
ต้องลงทุนเนาะ ฝากแบงค์แล้วดอกเบี้ยน้อยอ่ะ
อันนั้น
เดี๋ยวต้องลองทำดูนะคะเคล็ดลับของ
ใช่
ค่ะ
คุณพรวดี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะ
ขอบคุณนะคะ